เรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ควันขโมงเลย เหลืองเลยนะคะ ไฟต้องร้อนๆนะคะ ตอนใส่ปลาครั้งแรกนะคะ ต้องร้อนจัดๆนะคะ โอ้เหลืองกำลังดีเลย รอให้เหลืองก่อนแล้วค่อยกลับปลานะคะ ถ้ากลับไปมาไปมาระหว่างทอดนี่มันจะไม่เหลืองเนาะมันจะติดกระทะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะก็ใส่ผักนะคะ ทั้งสวนเลยนะคะ เรียบร้อย นี่ หอมมากเลยอะหอมโหระพานะคะ นี่นะคะ สูตรบ้านสวน ทุกคนวันนี้ควรจะทำปลาราดพริกสามรสนะคะ ต้องเสียงดังนิดนึงเนาะว่าทุกทีเวลาทำคลิปออกมานะเสียงมันเบาเบามากเลย นี่ก็จะมีนะคะ ปลานิลนะคะปลานิลนะคะ2ตัวนะคะ จริงๆแล้วอ่ะคุณบอลชอบปลาทูสดนะคะ ชอบเมนูนี้มากเลยนะคะ เป็นเมนูที่ชอบนะคะ ปลาสามรสราดพริกนะคะ ก็เลยได้ปลานิลมานะคะ เพราะว่าที่นี่เขาไม่มีปลาทูสดขายนะคะ เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็เอาเครื่องตำก่อนแล้วกันนะคะ เครื่องตำก็พริกนะคะ ก็เก็บไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ นี่นะคะ จากสวน พริกแล้วเนาะพริกแล้วเดี๋ยวจะมาเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าควรชอบเผ็ดๆแล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ อันนี้คือเครื่องตำเนาะโขกเนาะเสร็จแล้วก็จะมีนี่นะคะ มะขาม เดี๋ยวเราจะแช่นะ มะขามเนี่ย ที่สวนนะคะ นี่ที่สวนเราทำไว้กินนานเลยนะคะเนี่ย แล้วก็เก็บแบบนี้ใส่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะแล้วมีน้ำปลานะคะ น้ำปลา รสมันต้องเป็นเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ ต้องเป็นรสจัดๆนะคะ ไม่งั้นไม่อร่อยเนาะ นี่นะคะ นี่ก็เก็บมาแล้วนะคะ โหระพานั่นเองเนาะ มาทั้งสวนเลยพอจะใส่เยอะๆชอบนะคะ แล้วก็พริกแดงนะพริกแดง พริกแดงอันนี้ไม่ใช่บ้านเรานะ ปีนี้ยังไม่ได้ปลูกนะคะนะโอเค เดี๋ยวจะเตรียมเครื่องปรุงเลยนะคะ แล้วก็โขกแล้วก็ ทอดปลาเนาะบังปลาก่อนแล้วก็ทอดเนาะ ล้างเกลือเรียบร้อยนะคะล้างเกลือเรียบร้อยแล้วจะบั้งนะคะ มันร้อนจัดแล้วค่ะ โอ้เหลืองกำลังดีเลย กระเด็นมากเลย โอ้ กระเด็นสุดๆเลย เหลืองกำลังดีเลยนะคะ รอให้เหลืองก่อนแล้วค่อยกลับปลานะคะ ถ้ากลับไปมาไปมาระหว่างทอดนี่มันจะไม่เหลืองเนาะ มันจะติดกระทะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ เพราะคุณพรเคยทำแล้วนะคะ สูตรเนี้ย ชอบกิน อีกฝั่งหนึ่งสุก น่าจะสุกแล้วเนาะ สุกแล้ว อีกฝั่งหนึ่งสุกแล้วนะคะ แต่ตรงนี้มันยังขาวอยู่ เดี๋ยวทอดต่อตรงนี้นิดนึง เหลืองเลยนะคะ ไฟต้องร้อนๆนะคะ ตอนใส่ปลาครั้งแรกนะ ต้องร้อนจัดๆนะคะ ชิ้นนี้ชิ้นเล็กชิ้นนี้ เล็กกว่า อันนี้ ส่วนใหญ่ตรงนี้มันจะชอบขาวเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจะพลิกขึ้นมายังไงดี ตรงนี้ชอบขาวเนาะ ต้องแบบนี้เนาะ เดี๋ยวพักใส่กระชอน พักใส่กระชอนก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันยังไม่ พักใส่กระชอนก่อน ระหว่างทอดปลาเดี๋ยวตำเครื่องแกงไม่ใช่เครื่องผัดเลยเนาะ ใส่พริกลงไป นี่นะคะ จะบอกว่าพริกควรใส่ทั้งขั้วเลยนะคะ ใส่ทั้งขั้วเลย นี่นะคะ ค่ะพริก นะใส่หมดเลย พริกครึ่งครก ระหว่างตามน้องมาเสิร์ฟนี่ด้วยนะคะ อะไรนะน้อยหน่า เข้าไปเก็บน้อยหน่ามานะคะ มันสุกบนต้น เดี๋ยวให้น้องช่วยจำนะคะ โอเค เดี๋ยววันก็จะไปดู ปลาทอดนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ ตำเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้น้องช่วยตำ มันจะไม่แดงนะคะ เนื่องจากเราใช้พริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะ มันจะไม่แดง มันจะไม่แดงเหมือนคนอื่นเขาทำไม่เป็นไรก็สูตรใครก็สูตรใครเนาะ เดี๋ยวเราก็จะผัดกันแล้วนะคะ ส่วนปลาเนาะ ปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลา นี่นะคะ เตรียมราดเลยนะคะ นี่ น้ำแข็งไปแล้ว หอมแล้วนะคะ หอมได้ที่แล้วปรุงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปรุงแล้ว ก่อนอื่นก็จะใส่ น้ำมะขามก่อนนะคะ 4 ช้อนก็พอเดี๋ยวเพราะมะขามเราจะเปรี้ยวมากเลยนะคะ มะขามที่บ้านจะเปรี้ยวที่สวนนี่เปรี้ยวสุดๆตามด้วยน้ำปลา ใส่3ไปก่อนนะคะ เพราะว่าที่ตัวปลาก็ ทาเกลือไปนิดนึงเลยนะคะ นิด ตามด้วยน้ำตาล เราจะใส่น้ำไปเล็กน้อยนะคะ น้ำไปเล็กน้อย เติมน้ำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวชิมรสหน่อยนะคะ เปรี้ยวอีกนิดนะ เดี๋ยวใส่เปรี้ยวอีกหน่อย กันไป เดี๋ยวนะคะ ก็ใส่ผักนะคะ ทั้งสวนเลยนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ น้ำราดนะคะ